สวัสดีครับน้องใหม่สมรักครับ
ครับผมสวัสดีครับผมใหม่สมรักสุดยอดแฟนพันธุ์แท้ยอดศักดิ์ใจนะครับวันนี้ก็ถ้าพูดถึงในเรื่องราวของคุณอาไพโรจน์สังวริบุตรนะครับซึ่งถามว่าเอ๊ะทำไมเป็นสุดยอดแฟนพันธุ์แท้ยอดรักแล้วมารู้จักคุณอาไพโรจน์ได้อย่างไรนะครับคือต้องบอกว่ากราบขอบพระคุณทางคุณอาสรนันท์นะครับรวมถึงพี่พลอยด้วยนะที่วันนั้นนะครับเป็นงานวันคล้ายวันเกิดนะครับแล้วก็ มีงานสังสรรค์เล็กๆนะครับกับกลุ่มดาราหลายๆท่านนะครับแล้ว อาไพโรจน์นี่แหละมาเซอร์ไพรส์ครับ มาพร้อมกับพี่โอที่เป็นดาราเหมือนกันนะครับซึ่ง ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าอาจะมาเซอร์ไพรส์ในงานแต่ปรากฏว่าวันนั้นใหม่สมรักก็คือได้ตั้งกล้องวิดีโอถ่ายทำบันทึกวิดีโอไว้นะครับก็มีหลายๆเพลงครับที่อาได้ร้องสดๆบนเวทีซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นภาพที่ไม่เคยเผยแพร่ที่ไหนเพราะว่าผมจำได้ตั้งแต่ถ่ายเนี่ยคืออาจจะส่งในกลุ่มเล็กๆอย่างเดียวที่ว่าคนไปร่วมงานในวันนั้นเท่านั้นเองแต่ว่าในสื่อโซเชียลเรื่องต่างๆก็คือยังไม่เคยโพสต์เลยปรากฏว่าต้องกราบขอบคุณอาไพโรจน์จริงๆครับ จำได้เลยว่าผมโพสต์วันที่คุณอาเสียพอดีวันนั้น ยอดวิวขึ้นไปเกือบ 40,000 วิว วันเดียวนะครับวันเดียวนะต้องกราบขอบคุณอาไพโรจน์มากๆเลยทีเดียวนะซึ่งอาเป็นคนที่น่ารักมากแล้วก็จำได้ครับบรรยากาศในวันนั้นย้อนไปเมื่อประมาณสัก 2-3 ปีที่แล้วนะครับก็ขอคุณอาถ่ายรูป อาตบไหล่ผมเลยแบบแล้วก็กอดไหล่ถ่ายรูปเป็นภาพที่แบบโอ้โหประทับใจมากครับนี่คือความเป็นตัวเองของคุณอาไพโรจน์นะครับ
ที่เจอกันตรงนั้นเป็นงานวันเกิดใครเลยครับ
เป็นงานวันเกิดของพี่พลอยมนชิชาครับซึ่งท่านก็เป็นดาราเหมือนกันนะครับ
แล้วเราได้รู้จักกับท่านใน2-3 ปีสุดท้าย
ใช่ครับระยะเวลาอาจจะไม่นานมากเท่าไหร่
เป็นคนน่ารักเหมือนที่ทุกคนเจอเนาะ
ใช่ครับเป็นกันเองมากๆทีเดียวครับนี่คือความน่ารักของคุณอาไพโรจน์ครับ
ครับแล้วได้เจอท่านหลังสุดก่อนท่านเสียคือวันไหน
ก่อนที่จะเสียรู้สึกว่าเป็นงานอะไรผมจำชื่องานไม่ได้แต่ท่านก็ยังเดินอะไรแข็งแรงเลยนะฮะคือ
ออกงานบ่อย
ผมสังเกตว่าหลังๆเนี่ยท่านก็ออกงานบ่อยแล้วการเดินของท่านแบบแทบไม่ต้องใครพยุงเลยอะคือเดินและทักทายเป็นกันเองมากๆเนี่ยนี่คือความน่ารักของคุณอาไพโรจน์เลยครับ
ที่ทราบข่าวก็ใจหายนะ
ใจหายมากครับผมก็ยังตกใจเอ๊ะ ทำไมมีข่าวคุณอาเสียเหรอแล้วผมก็เลยย้อนคิดไปว่าเมื่อประมาณสัก 2-3 ปีที่แล้วเนี่ยผมได้เคยถ่ายงานแล้วก็มีคุณอามาร่วมงานอยู่ก็เลยอยากให้ หลายๆท่านที่เป็น FC ของอาไพโรจน์นะครับได้เห็นกัน ก็เลยกลับกลายว่าเป็นภาพบรรยากาศงานสังสรรค์ อย่างก็จะเป็นงานทั่วไปเฉยๆครับผม คือให้แบบ อ่อนน้อมถ่อมตนกับ ทุกๆท่านที่เราได้ร่วมงานกันนะครับแล้วก็ สิ่งที่สำคัญที่อาเคยพูดไว้ที่ผมจำได้คือหนึ่งก็คือการปฏิบัติตัวต่อผู้ใหญ่ทุกท่านในวงการ คือวันนั้นก็ได้คุยกับอาหลายคำอยู่เหมือนกันนะฮะอาก็บอกว่าก็ดีใจนะที่เราเป็นแฟนพันธุ์แท้ยอดรักนะในอาพูดกับผมนะแล้วก็ แอล อาใช้คำว่าแอลกับอาเนี่ยก็คือเจอกัน พอสมควรเหมือนกันแต่ว่าก็ไม่ค่อยได้ออกสื่อเพราะอย่างนั้นนะฮะก็สนิทกันพอสมควรเหมือนกันนั่นแหละครับก็เลยได้คุยเรื่องราวของพ่อแอลแล้วอาก็เอาเพลงพ่อแอลยอดรักเนี่ยมาร้องออกในรายการทีวีด้วยเพลงรักแม่ไม้นี่นะฮะมันมีอะไรที่มันโยงสัมพันธ์กันหมดหลายๆอย่างครับผมก็เลยบอกว่าก็ต้องกราบขอบคุณทุกๆคำสอนอาครับก็จะนำมาปฏิบัติใช้ ในชีวิตประจำวันด้วยครับ
เรียกว่าน่ารักแล้วก็ร่วมรุ่นกันเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ
แล้วทีนี้ในสุดท้ายอยากจะว่าจะมีคลิปแบบว่าที่ยังหลงเหลืออยู่ที่แบบอาจจะเผยแพร่ในช่องนี้ครับที่เป็นคลิป
ก็ มีอยู่ครับก็คือจะมีสิ่งหนึ่งที่พูดเป็น ข้อคิดคำคมคติสอนว่าเนี่ยขนาดงานวันเกิดเนี่ยคุณอายังอวยพรวันเกิดแล้วยังมีข้อคิดดีๆครับให้กับศิลปินได้ครับก็ของใหม่สมรักเองนะครับก็ทำ YouTube นะครับชื่อ YouTube ช่องสุดยอดแฟนพันธุ์แท้ยอดรักสลักใจนะครับนี่คือเป็นช่องที่รวบรวมเรื่องราวของพ่อแอลยอดรักสลักใจนะฮะรวมถึงอีกหนึ่งช่องคือช่องใหม่สมรัก YouTube ใหม่สมรักเนี่ยจะรวบรวมทุกสิ่งอย่างเกี่ยวกับวงการบันเทิงนะครับเรียกวงการดาราวงการนักร้องลูกทุ่งก็จะมีหลายๆท่านหลายศิลปินทั้งฟังทั้งเป็นคลิปวิดีโอที่หาชมได้ยากนะครับแสดงสดเก่าๆเนี่ยก็มีหลายๆอย่างให้ได้ชมโดยเฉพาะของพ่อแอลยอดรักด้วยของคุณอาสอนเพชรของพ่อไวยพจน์แทบทุกศิลปินของวงการลูกทุ่งมีให้ชมหมดนะครับใน YouTube ช่องใหม่สมรักครับ
สุดท้ายจริงนะ
ครับ
อยากให้อวยพรการเดินทางครั้งนี้ของอาไพโรจน์
ครับ ก็ ผมบอกตรงเลยว่าวันแรกที่ยินข่าวก็คือใจหายมากๆแล้วไม่คิดว่า คุณอาจะจากไปเร็ว ซึ่งคุณอา เท่าที่รู้มาเท่าที่สัมผัสมาคุณอาแข็งแรงมาก การเดินทางไกลครั้งนี้ของคุณอาไพโรจน์นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่คุณอาฝากไว้ในวงการหรือว่าจะเป็นละครก็ดีหรือทุกๆผลงานครับ ใหม่สมรักเองนะครับมีโอกาส ก็จะนำมาเผยแพร่ให้คนได้ชมด้วย ผมมีนิตยสารเก่าๆของคุณอาเพียบเลยนะครับเดี๋ยวรอชมกันแล้วก็ที่สำคัญ ขอให้คุณอาไพโรจน์สังวริบุตรนะครับ เดินทางอย่างมีความสุข พวกเราเหล่าดาราศิลปินนักร้องลูกทุ่งหรือทุกๆวงการบันเทิง จะรำลึกและคิดถึงคุณอาไพโรจน์สังวริบุตรตลอดไปครับ
ขอบคุณมากพูดได้ดีมาก
ขอบคุณมากครับ
แล้ว พี่ถามว่า